เอ๋ ยุงคือหลายแท้เพิ่น เพิ่น เพิ่น เฮ็ดจั่งใดสินั่นได้คือหลายแท้
ไม่ต้องห่วง นี่ไง ธูปกันยุงนาคา 888
Yes!
ช่วยได้แท้ 100%
เอ๋ ยุงคือหลายแท้เพิ่น เพิ่น เพิ่น เฮ็ดจั่งใดสินั่นได้คือหลายแท้ เฮ็ดจั่งใดเพิ่นเอ้ย ปุบปับปุบปับอยู่ เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใดจั่งซี้
ไม่ต้องห่วง นี่ไง ธูปกันยุงนาคา 888
Yes!
ช่วยได้แท้ 100% เดี๋ยวพ่อทำให้ดู นี่ไง แค่นี้ก็หมดปัญหาโลกแตกแล้ว ยุงจะไม่มากวนใจย่าอีกต่อไป แค่นี้ก็อยู่ได้เป็นชั่วโมงแล้ว
Wow.
นี่ไง หนึ่งกล่องมีตั้ง 30 ก้าน ใช้ได้คุ้มเลยแหละ คุ้มค่าจริงๆ ธูปป้องกันยุงตรานาคา 888 ใช้ดี ใช้ทน ไม่มีสารเคมี ปลอดภัยทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ไล่ยุงและแมลงได้ 100% เห็นผลจริง